ช่วงพัก
เวลาเราจะออกเราจะออกทาง
ช่วงพักฉันฉันก็ต้ม
ซ้ายมือนะครับออกไปทางซ้ายมือ
ตอนเช้าเช้า
จะเข้าทางนั้น เดี๋ยวมันจะสวนกัน เดี๋ยวจะสวนกัน แต่วันนี้ก็มีอย่างดอกวันนี้ก็มีแต่ขอปริวาส ก็ไม่มีอะไรมากนิมนต์นะครับลูกไหนที่เยี่ยมข้างนอกก็นิมนต์นะครับ ข้าวยาคูก่อน ที่เหลือก็นู่นเวลาประมาณ สามโมง เราจะต้มกระบาลไปตักไปแล้ว ขั้นล่างก็เอาจานจากล่างจานที่เก่าอีกล่ะ
ช่วงเช้าฉันก็ต้ม ข้าวต้มร้อนๆ
มันมันยากนะคนหลัง
ถ้าเป็นภาษาพระก็เรียก
เสมอปัจจุบัน
ข้าวยาคู
จะได้หลวงพ่อแก่แล้วนั่งเน่นหน่อยไปบิณฑบาต เน่นหน่อยก็
ข้าวต้มสองหม้อวันนี้
ถ้าปวดหนักปวดเบาก็บอกเด้อบอก บอกโยม อย่าไปหานั่งอยู่ข้างหัวข้างอย่างเพิ่น อยากอายเพิ่น เราต้องระวังไว้นำ บอกว่าโอ้ปวดเบาว่าซั่น
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ปวดหนักก็บอกเพิ่น มีห้องน้ำอยู่ทุกห้องเสมอ
วันแรกของการ
ห้องน้ำในบ้านเพิ่นสิพาเข้าห้องน้ำในบ้าน
เข้าปริวาส เริ่มจริงวันนี้
พระก็คือกันนะครับบางที่ไปบิณฑบาตก็
ถึงวันที่ สามสิบ
เอามันยังหัวของเราล่ะ น่าบุกเบิ่ง อันนี้นี่ก็มาง่ายบ่ได้ต้องยืนว่าต้องนั่งเด้อต้องนั่ง ไม่ได้ไปยืนเลยพระยืนก็มีได้เสมอ บวชสองสามพรรษาแล้วก็ยืน คือว่าเรียนก็คือมีเรียนอยู่ ยืนก็ บ่เบิ่งโยมเบิ่งหยัง เนี่ย ปิดประตูมันแต่บ่ดึงไว้มันไปต่ำอยู่ข้างใน ต่ำซะแล้วสร้างมัน ไม่ค่อยเล็กนะ
ข้าวต้มสองหม้อสองหม้อใหญ่ ก็จะมีสามเณรน้อย